สวัสดีค่ะกลับมาพบกับsompied Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ วันนี้เราจะมาส่งของที่แผนกสัมภาระที่ ชุมทางบางซื่อนะคะ ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นส่งได้ทั่วประเทศเลยนะคะ โดยที่เราจะชั่งของตรงนี้ เราจะชั่ง น้ำหนักนะคะ วันนี้อยู่ที่ 70 กิโล ประมาณ 70 กิโลครึ่งนะคะ ตรงนี้เพื่อที่เราจะไปเขียนใบนำส่งตรงนี้นะคะ เราก็จะไปเขียนใบ นำส่งสีขาวแบบนี้นะคะ เราจะเขียน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชำระเงินค่า ระวางกันนะคะ นำส่งเสร็จแล้วนะคะ เราเตรียมบัตรประชาชนนะคะเข้ามาชำระค่าระวาง เจ้าหน้าที่เขาก็จะคีย์ข้อมูลนะคะ แล้วก็ระบุปลายทางว่าไปที่ไหน น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะคิดค่าระวางตามน้ำหนักนะคะ เอกสารที่ใช้ก็คือมีบัตรประชาชนใบเดียวนะคะ สามารถส่งไปได้ทั่วประเทศที่มีสถานีรถไฟเลยค่ะ เจ้าหน้าที่ก็จะคีย์นะคะ คีย์ข้อมูลทั้งผู้ส่งผู้รับนะคะ ไปที่ปลายทางเพื่อจะได้เอาไว้ตรวจเช็คว่าสินค้านี้ชื่อคนนี้ส่งไปที่ปลายทางที่ไหน เวลาส่งไปเขาก็จะมี มันก็จะมีใบรับที่เขาให้ไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวปลายทางก็จะไปคอเช็คดู
ครับเย็น
ค่ะ
300 บาท
300 บาท เริ่มต้นคิดยังไงนะคะกิโลยังไงนะ คิดกิโลยังไง
กิโลกรัมละ3 บาท 39 ตังค์
กิโลละ3 บาท 39 สตางค์นะคะ นะคะ ตอนนั้นของเราก็ 70 กิโล 300
เอา นี้นะ
ค่ะ
ทากาวแล้วแปะที่กล่อง
ได้ค่ะ 300ถ้วนใช่ไหมคะ
ครับครับ
โอเคค่ะ เราก็จะได้ ใบนี้นะคะ เอาไปแปะที่กล่องทั้งสองกล่องเลยนะคะ อันนี้เป็นใบรับเราเพื่อยืนยันการส่ง เดี๋ยวเราไป แปะลังกันเลยค่ะ เดี๋ยว ต้องทากาวมาก่อน เดี๋ยว อันนี้นะคะเราก็จะติด บนกล่องนะ เดี๋ยวให้น้องเอาสกอตเทปติดที เดี๋ยวใช้โอ๊ตติด นี่ให้ดูอีกทีนะคะสกอตเทปส่วนใบนี้นะคะ เราเก็บเอาไว้ เดี๋ยวปลายทางเขาก็จะ มารับอีกทีนึงประชาชนมารับนะคะ ก็วิธีการส่งง่าย ๆนะคะ มาที่แกรนด์บางซื่อนะคะ มีสัมภาระอะไรก็เอามาชั่งน้ำหนักก่อน จากนั้นก็ไปเขียนใบนำส่งนะคะ แล้วก็ติดต่อที่ห้องระวางสินค้านะคะ โดยใช้บัตรประชาชนนะคะ แล้วก็เขาก็จะชำระเงินแล้วก็จะออกบิล เป็นใบแปะของคนนี้สีชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ใบเสร็จแบบนี้มา ให้เราเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะว่าเราส่งอะไรไปน้ำหนักเท่าไหร่ปลายทางที่ไหนนะคะ แล้วก็พอของถึงปลายทางแล้วคนปลายทางเอาบัตรประชาชนไปรับค่ะ แค่นี้ง่ายมากเลยนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย